ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่องโดนแฮ็กอีกแล้ว
อ๋อนี่คืออะไรเนี่ยโอ้100 อันเลยเหรอไอ้เหี้ยบ้านะเอาสัก20แล้วกันนะ
ลุงไม่คนถามหาลุงอ่ะ
เฮ้ย ว่าไงครับเหมา ปะโฟกเปล่าแค่นี้ก่อนนะจีเหล็กมานานอ่ะเดี๋ยวไปดูที่อื่นก็ได้
โอเคครับ
A few moments later.
ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยวะเนี่ย อุ้ย เหมาแน่นอนฮัลโหล
ไปไหน
ฮัลโหลว่าไงอยู่ฟาร์มข้าว
โอ้โหวัยรุ่นฟาร์มอะ
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังจะไปรับโค้ชกระลาดกลางนะ
อุ้ยทำไมเสียงมันดูแบบว่าเหมือนคุยวอลแล้วเหมือนปะ
ต้องเหมือนตอนนี้ก็เหมือนคุยวอลเนี่ย
<laughs> อุ้ยแม่งแจ๋วอ่ะโอเค
ได้ผมไปหาโอเค
เฮ้ยแม่งดูดิทุกคนไอ้เจ๊เสียงคุยโทรศัพท์แม่งเหมือนคุยวอลเลย <laughs> ผมอยากได้ยินเสียงวอลเลยว่ะเสียงวอลมันจะเป็นยังไงวะผมชอบนะแบบแหลมๆมาเสียงแหลมเหมือนคุยวอลทุกคนไม่ต้องชัดมากเพื่อความสมจริงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาทั้งแก๊งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้ามาผมก็ยินดีนะทุกคนนั่นแหละสิ่งที่ผมเสียดายที่สุดเท่าที่ผมอธิบายทุกคนไปว่าผมกลัวแค่ว่าผมจะไม่ได้เล่นคนในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนที่ผมบอกทุกคนไปว่าคือเราไม่ได้โดนทำร้ายด้วยการตีแก๊งแตกเราไม่ได้ทำร้ายด้วยการที่แบบว่าโดนกดจนไม่มีที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะเราโดนทำร้ายด้วยการที่แบบเขาไล่เราออกจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมผมจะไม่พูดถึงแล้วนะผมจะเริ่มต้นใหม่ในพื้นที่ของผมแล้วกันฟาร์มไว้ทุกคนฟาร์มเว้ย จะเต็มแล้วมันฟาร์มแป๊บเดียวจริงนะไอ้โฟกไปไหนเนี่ยโอ้ยโฟกไม่ซื้อแน่เลยว่ะ ฮัลโหลเหมา
ครับลุง
ถ้าจะฟาร์มอ่ะซื้อไอในร้านค้าซื้อมาให้หมดเลยนะที่จีที่ถุงมืออะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวมาที่ฟาร์มเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อ
ได้ได้ได้ โอเคครับได้
ไปไล่ดูโอเคไม่เข้าใจเลยเราค่อยโทรถามลุงก็ได้
โอเคครับได้เลย
โอเคครับโอเคไอ้โฟกลืมซื้อ <laughs> จนกูเสร็จแล้วไอ้เหี้ยไอ้โฟกลืมซื้อหรอ
ใช่ลุงใช่ใช่
กูว่าละดีนะ ลุงรอบคอบไง
อ๋อ
ดูดิโอ้โหคุณดูดิไอ้เหี้ยดูที่ mark ดิดูดิคนดูโอ้โห ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะ ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
ครับ
มันนี่ตรงไหนครับมัน process ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับนี่คุณเข้ามานานแล้วหรอ
มาได้ประมาณ2 วันครับ
โอ้ยแสดงว่าผมก็เรียนรู้แบบจากที่ฟาร์มจากคุณได้นี่ใช่ไหมรบกวนคุณไหมอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ทำไมเอวคนเล็กจังวะคนดูไอ้เหี้ยมึงกินอาหารอะไรมึงกินอาหารบ้างไหมเนี่ยเอวอย่างเล็กเลยเหี้ยอุ้ยโผล่แป๊บเดียวฟาร์มแป๊บเดียวอ่ะคนดูดูดิแป๊บเดียวจริงๆนะเอาเสร็จแล้วเหรอโฟก
เอาแค่นิดเดียวพอลุง
โอ้โห
จะได้ ไปพร้อมลุงไง
โอ้โห
เมื่อกี้ลุงแอบคุยกับสาวปะเนี่ย
ไม่ลุงถามไม่ใช่ว่าที่โพอยู่ไหนลุงไม่เห็นไง
ในแมปก็มีนะอันนี้อยากคุยกับเขาหรือเปล่า
บ้าไม่รู้จริงไม่รู้มันอยู่ไหนไง
อ๋อ
แต่เขาบอกว่าฟาร์มบัวเยอะมากนะได้เยอะมากแสดงว่าต้องเอารถโลไปใส่นะฟาร์มบัวโอ้โหอุ้มเอ๋ออะไรเจสันประเทศเปิดจะไม่ถึง3
ก็กลับ
วันเลยเหี้ยจะอุ้มเอ๋อแล้วหรออุ้ยดูดิโพแป๊บเดียวฟาร์มแป๊บเดียวน้องว่าไหม
ใช่ลุงใช่ใช่ผมว่าระบบดีนะ
เนี่ยฟาร์มอย่างงี้ฟาร์มแป๊บเดียวเหี้ยเดี๋ยวกูจะฟาร์มทั้งวันเลยเหี้ยฮัลโหลครับคุณผู้หญิงอุ้ยฮัลโหลครับอยู่หรือเปล่า
ฮะ ครับ
ผมถามหน่อยแล้วจากที่คุณอยู่มานี่แล้วฟาร์มที่ไหนแบบมันโอเคแล้วก็ได้เงินเยอะครับ
หนูลองฟาร์มดูแล้วมันได้รอบละ14,000ใช่ไหมถ้าฟาร์มแค่ผลไม้กับข้าวอ่ะ
แล้วฟาร์มอะไรมันได้ของเยอะครับได้เงินเยอะดิ
ฟาร์มวัวมั้งเลี้ยงวัวครับ
วัวแล้วคุณลองไปเลี้ยงดูหรือยังครับ
ไปเลี้ยงแล้วครับ
อ๋อแล้วไม่ไปเลี้ยงครับทำไมต้องมาทำข้าวต่อไม่คุ้มหรอ
อ๋อหนูจะฟาร์มโดยการที่ว่าเริ่มจากข้าวก่อนแล้วก็ไปองุ่นแล้วก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มส้มแอปเปิลแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ไปโพรวมอีกทีหนึ่งครับ
มันมีโพลรวมด้วยเหรอครับ
ใช่ครับอยู่หลังคุกใหญ่อะที่เป็นตะกร้า
อ๋อไอจุดนั้นคือโพลรวมหมดทุกอย่างเลยถูกไหมครับ
มันเป็นโพรวมสำหรับแค่องุ่นไอ้พวกผลไม้อะครับ
แอปเปิลส้มใช่ไหมครับ
แล้วก็สตรอเบอรี่ครับสี่อย่าง
อ๋อโอเคครับอันนี้ฟาร์มคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ตอนแรกมากับน้องๆครับแต่ว่าน้องๆไปด้วยกัน
ครับแต่ถ้าไม่รังเกียจผมขอไปด้วยก็ได้นะเพราะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ได้ครับได้
ผมกำลังหาคนสอนอยู่ครับ
ได้ครับ
เอาคืออะไรกันดูเอาเยี่ยว่ากูเฉยเอาฮัลโหลเนี่ยจะได้มีเพื่อนฟาร์มเนี่ยไม่ชอบหรอฮัลโหลเดี๋ยวว่าลุงเลยผมก็ชอบโอ้โห
ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เป็นอะไรกัน
เต็มบบ เราจะได้มีเพื่อนฟาร์มไงคนดูโอ้โหคิดอะไรเยอะเนี่ยได้มีเพื่อนฟาร์มเนี่ย อุ้ยผู้หญิงเขามาเรื่อยๆเลยว่ะทุกคนหวังว่าพรุ่งนี้สัก100 คนผมว่ามีให้เห็นแน่ ระบบดีขนาดนี้ใครจะไม่เล่นใช่ไหมคนดูใครไม่มีคอมอะไรก็ไปรับ whitelist ไว้ฟรีก็ได้นะคนดูเข้า Discord ไปรับ whitelist ฟรีเลยเผื่อเขาปิดอ่ะเดี๋ยวสอบยากนะถ้าคนมันเริ่มเยอะเขามันสอบยากนะเวลาแบบมีคอมอะไรอย่างงี้จะได้มี whitelist เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเล่นร้านเกมก็ได้นะคนดูไม่อยากลองเล่นดูอ่ะจริงๆ FiveM มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะเว้ยถ้าทุกคนอยู่ถูกจุดอ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เอาทำไมเบิกรถไม่ได้อ่ะเอารถออกก่อนดิเอารถออกก่อนดิ อุ้ยห้ามเบิกซ้อนกันด้วยคนดูดูดิโอ้ยดูระบบดีดูระบบดีห้ามจอดรถ turn กันนะเข้าใจไหมเมื่อกี้ถ้าเราเบิกมาแล้วมัน turn กับไอ้โฟกไงแต่ผมขอไปฟาร์มมูลก่อนแล้วกันนะ เอาเฮ้ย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 
ไหวไหมเนี่ยลุง
<laughs> ไปฟาร์มมูลก่อนแล้วกันนะ
ครับพี่ชาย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 ครับ
อ้าวไอ้เจสัน
พี่ชาย อ่ะอ่ะอ้าวอ้าวใครครับเนี่ยผมอยากจะถามว่าไออุปกรณ์นี่มันหาจากไหนครับ
อุปกรณ์อะไรครับ
อุปกรณ์เก็บเอาเงินนะผมเก็บไม่ได้มันขึ้นว่าต้องมีอุปกรณ์นะครับ
ต้องไปซื้อที่ร้านค้าครับผมหาซื้อร้านค้าเลย 9.5
พี่ชายผมมากครับ
นี่ไงผมบอกแล้วผมเตรียมตัวซื้อมาแล้วว่ะโอ้ยนี่มันถังองุ่นนี่ใช่ไหมผมนึกว่าเก็บองุ่นจะเป็นต้นเอางี้ดีกว่าทุกคนทุกคนอยากให้ผมเป็นหมอหรือเป็นตำรวจไว้เอาไงดี ตอนรอตำรวจแล้วถ้าคนในเมืองมันร้องอ่ะแล้วถ้ามันไล่ผมจากประเทศอ่ะคนดูแล้วถ้ามันไล่ผมออกจากประเทศอ่ะทำไงอ่ะเฮ้ยเฮียตำรวจยูโรแม่งตึงเกินว่ะเฮียไม่ไหวแล้วกูย้ายเมืองแล้วเฮียเจอตำรวจนี้กูไม่เล่นแล้วเฮียขับยังไงก็ขับเกมไอ้เฮียเจอตำรวจแบบเนี้ย ว่าทำไมกูเก็บช้าจังอ่ะกูเพิ่งได้17เองเหรอกูว่ากูก้มนานแล้วนะไม่เป็นตำรวจผมก็ไม่ได้เป็นถาวรนะคนดูผมเป็นแค่แป๊บเดียวเว้ยผมอยากเรียนรู้ระบบต่างๆนานาทุกอย่างก่อนนะเข้าใจปะก่อนที่จะขึ้นแก๊งอ่ะไม่ใช่แบบไม่รู้อีโหนอีเหน่แล้วขึ้นแก๊งอ่ะเข้าใจปะเหมือนลุงยูโรที่เมืองลาดเลยทุกคนเราก็ใช้เวลาสักพักอยู่นะก่อนที่ขึ้นแก๊งเห็นปะล่ะอ้าวเดี๋ยวคนดูทำไมกูยิ่งเก็บกูยิ่งลดอ่ะ What the fuck อ๋ออยู่หลังรถเหรอ โอ้โหอยู่นี่กูว่าละกูเก็บตั้งนานไอ้งั่ง
มีรถสี่ประตูปะได้นั่งมาด้วยกัน
ไม่มีเลยไม่ได้ซื้อเลยเพิ่งมาเหมือนกัน
เหมือนมันอุ้มกันไปฟาร์มได้ปะกูเห็นเขาทำอะ
ใช่เหรอทำได้เหรอ
ทำได้ไหมอันนี้ก็ไม่รู้แต่กูเห็นเขาทำ
ไม่รู้ เอาเห็นช้างขี้ตามช้างไม่เอานะโดนยกตีเลยนะ อ๋อมันเก็บหลังรถได้เลยนี่ว่าเฟี้ยวว่ะคือถ้าอยู่ฟาร์มอยู่แล้วทำมือด้วยตัวเฮดมันจะเข้าหลังรถนั่นเลยไง
สวัสดีครับ
ครับ
มีคนเฝ้านอนนะครับ
โอ้โห
มีคนเฝ้านอนแล้วยัง
เอาเหมามาแล้วเหรอ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีฟาร์มเสร็จหรือยังเนี่ย
ฟาร์มอะไรอ่ะ
เอาไม่ซื้อมายังอ่ะ
ซื้อมาแล้ว
นี่มาที่ลุงมาที่ลุงนิดนึง
งอมเลยครับไม่คุยด้วย
โอ้โหก็ทำอย่างนั้นเขาจะคุยยังไงล่ะเฮ้ยระบบแม่งปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดีว่ะคนดูผมชอบชิบหายเลยว่ะผมพูดกี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวโพสเสร็จไปที่อื่นต่อไปกินเลี้ยงวัวเขาบอกว่าเลี้ยงวัวได้เงินเยอะมากเลยนะ
หรอรับเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเนี่ยคนนี้บอกเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็บอกเหมือนกันคุณชื่ออะไรคุณผู้หญิง
ชื่อจับครับ
ก๋วยจับเหรอ
เฮ้ยน่าจับจังเลย
โอ้โหเดี๋ยว
หยอกหยอก
ใจเย็นดีผมกลัวแล้วเนี่ย
จริง
เออดูดิหมอไอ้โฟกก็เป็นไรก็ไม่รู้อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
เวลาไม่ทำการทำงานเนี่ย
เออมันฟาร์มนิดเดียวแล้วมันก็อาศัยเก็บอ่ะ
อะไรผมฟาร์มครบแล้ว
มันครบแล้วลุงมันครบแล้ว
ไป
ไปน้ำเลยน้ำเลย
สวัสดีแฟนเล็กโอ้โหดูดิหมอของชิวโอ้โห
ชีวิตดีๆทำยังไงนะ
ชิวจัด ทำมือรู้ตัวเอ็นเอ้ยไม่ใช่ยังไงวะเนี่ยกูลืม
F ตัว F
นี่อ๋อทำมือตัว F ทำมือตัว F ทำมือตัว F หมอทำมือตัว F ยังหมอ
ทำแล้ว
แล้วก็ทำมือด้วย Ultimate ทีนี้มันจะขึ้นเมาส์ให้เล่น iPad อ่ะจำได้ไหมจะขึ้นเมาส์ให้เล่น iPad แล้วก็กดรูปบวกแล้วก็ซื้อวัวมาเห็นไหมตัวละ200อ่ะได้ไหมได้ไหม
อ๋อแล้วก็รอ
ใช่ใช่ใช่รอแล้วถ้าจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ดูทำมือตัว F อีกรอบนึงทำมือด้วยตัว F อยู่เห็นไหมมันจะขึ้นมองไปที่ซ้ายล่างเห็นไหมมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์บอกเห็นไหมจากนี้เราก็เดินเล่นชิวๆเลยแล้วแต่เราซื้ออาหารวัวมาหรือยังเนี่ย
ผมยังเลย
เอ้าชิบหายแล้วเหมาต้องไปซื้อเหมาไปซื้อมาก่อนไป
ซื้ออาหารยังถ้าไม่ซื้อแล้วมันบักนะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว ยังไม่ตอมอเลย
งั้นใส่ให้อาหารไม่ได้นะ
เอาไก่กับวัวมันรวมกันได้หรอ
ได้ครับได้
โอ้ยต้องรีตอมอเออเดี๋ยวมาแล้วนะ
A few moments later.
ไอ้เหี้ยวัวแม่งตัวอย่างใหญ่เลยไอ้เหี้ยถ้าเลี้ยงห้าเลี้ยงกี่ตัวเลี้ยง5ตัวเลยไหม
เลี้ยงหมดเลย5ตัว
สวย
ไอ้มันทำอาวุธยากปะได้ดูไหม
ไม่น่ายากนะเห็นเขาบอกว่าเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่ามีปากฉลามแต่มันแทงเบามากนะเมื่อกี้
อยากได้ไหมอ่ะ
แต่เดี๋ยวไปดูเลเวลกันเดี๋ยวฟาร์มก่อนเดี๋ยวไปดูเลเวลกัน
ได้ได้ได้รอเลี้ยงเสร็จก่อน
ได้ได้ขอท่าเต้นดิคนดูลองคลิปใหม่ดิ กูจับนมวัวคนดูไอ้เหี้ยอ๋อกูจับ ไอ้เหี้ยจับนมวัวเฉย
เที่ยงคืนมันมี airdrop อีกรอบนึงเอาปะ
เอาเดี๋ยวดิแก้มือดิเที่ยงคืนเลยเหรออ๋อทุก2 ชั่วโมงอุ้ยก็ดีนะ
ไม่มันทุก3เพราะรอบแรกมัน3 ทุ่ม
เนี่ย5ตอนนี้มีบัตรตั๋วออนไลน์กี่ตั๋วดูในกระเป๋าดิมันใช้5ตั๋วในการตีอาวุธอ่ะ
ใช่เหรอกูต้องอะไรกี่ชั่วโมงเนี่ยกูได้ใบนึง
ไม่รู้เนี่ยวันนี้ผมอยู่มา4 ชั่วโมงได้มา2 ใบเนี่ยไม่รู้ว่าแบ่งกี่ชั่วโมงยังไง
ให้กูไหมล่ะไปกันเอง
มันกินไม่ได้เหรอ
มันก็คงได้แหละก็ลองเก็บมาดูอะถ้าอยากรู้
โหเขามาออนอยู่ที่วัวหมดเลยนี่หว่าฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับพี่
อันนี้แก๊งหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่แก๊ง
แก๊งครับแก๊ง
อ๋ออยากพอดีอยากสอบถามหน่อยว่าถ้าสมมติเราเล่น airdrop อย่างเงี้ยมันต้องชุดเหมือนกันหรือต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้ครับ
ชุดแก๊งต้องแก๊งเดียวกันครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงประชาชนครับ
อ๋อประชาชนต้องชุดเดียวกันครับไกลเกาะกลุ่มไม่น่าเกิน5 คนครับ
อ๋อไม่แต่ถ้าสมมติเราใส่เสื้อขาวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
เสื้อสีขาวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะครับ
หรือต้องเหมือนกันเป๊ะเลย
ต้องเหมือนกันเป๊ะครับ
โอ้โอเคเลยครับมันบอกว่าต้องชุดเดียวกันชุดเดียวกันในการเล่น airdrop แต่เราไม่ได้ชุดเดียวกันเลยตอนนั้นอะ
ชุดมึงดูเหมือนพวกเสียเหมือนพวกแบบ หาเด็ก
ใช่เหรอ
มหาลัยขึ้นรถอะแล้วพาไปแบบ
ไปไหมพวกรุ่นละลายซับตลอดใช่ไหม
มึงต้อง ใส่ชุดเดียวอะกูเหอะกูไม่อยากใส่ชุดมึงหรอก
โอ้
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดหมอแทนได้ไหมครับ
มีใครอยากฉีดยาไหมครับ
อันนี้จะฉีดหมอเหรอคะ
ฉีดหมอ
เฮ้ย
ฉีดได้เหรอครับ
เมื่อกี้ได้ยินใครอะไรฉีดหมอนะคะ
นี่ครับไอเสื้อขาวคนนี้มันพูดครับนี่
10 ล้านนะคะฉีดหมอไหวไหมคะ
ไหวเปล่าห้า
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับหมอ
เขาบอกว่าฉีด
10 ล้านนะคะ
ฉีดหมอ10 ล้าน
ฉีดหมอ10 ล้านนะ
ฉีด
กลุ่มนี้ไม่มีใครพูดนะ
ฉีดได้กี่รอบครับ
ฉีดได้ตลอดชีวิต
ไหนหมอพี่ไหนหมอ
อ๋อได้ครับ
หมอครับฉีดยานะครับหมอ
เดี๋ยวผมไปฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะครับ
แล้วหมอปิดแท็บเล็ตยังไงคะ
ทำมือด้วยตัวเองครับ
ใครอยากฉีดยาเอ็ม
ทำไม
ครับผมครับ
ทำไมหมอกด F แล้วหมอไม่ปิดแท็บเล็ตอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปปิดตรงนู้นไหม
ไปห้าพาเขาไปปิดหน่อยไหม
ได้ไหมหมอ
เหี้ยคนมุ่งไอ้เหี้ย
หมอดูมีปัญหานะกับแท็บเล็ตเนี่ย
กูออกจากแท็บเล็ตไม่ได้มึง
ไม่ได้เหมือนกัน
กด F อ่ะ F
มันไม่ออกอ่ะมันเป็นมุมมองไกลอ่ะ
เนี่ยแม่งมีบรรยากาศ feel ดีนะทุกคนด้วยทุกคนชอบไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่งสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะเว้ยแม่งพอเอาง่ายคือผ่อนคลายไอ้เหี้ยไปเล่น story แก๊งแม่งโดนด่าผมยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโดนด่าแล้วไอ้เหี้ยแล้วด่าแต่ละคำแม่งด่าเจ็บชิบหายเลยไอ้เหี้ยด่าแต่กูไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ด่ามันเลยมันก็ด่าแต่กูอะไรอะไรก็กู
ไอ้หมดแม่งเท่ดีว่ะเดินดิ
อะไรอะดูดิ
ส่งให้
อย่าเข้ามาใกล้นะ
ขอคาถาหน่อยขอคาถาหน่อย
อนันตปัตถเยอปติเทเทนาอปัตถยาอปติเทเทเทอปติโทอปติทึกทึกทึก
เอ้ยเข้าไปในสายสิญจน์ทำไมเอ้า
เฮ้ยไม่ได้เข้าไม่ได้
มั่วจริงแล้วนั่งอย่าเข้าใกล้สายสิญจน์อย่าเข้าใกล้สายสิญจน์อาจารย์ช่วยด่วนเลยอาจารย์ช่วยด่วนเลยเฮ้ยอาจารย์ตั้งสายสิญจน์ก่อนดิตั้งสายสิญจน์ก่อนอาจารย์ตั้งสายสิญจน์ก่อน
ลืม
กูไม่ออก
เอา
ถ้าออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกพูดดิ
เอายังไงอาจารย์
ออกไปกูอะไรแดก
ออกไป
ไม่ออก
กูบอกให้ออก
ไม่ออก
ออกไม่ออก
ไม่ออก
ออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไม่ออก
ไม่จะถามอย่างนี้ไม่ออก
กูออก
ไม่ออกกูออกเอง
ความหน่อยเว้ยคนดูเป็นไงบ้างทุกคนนะผมถามทุกคนก่อนแล้วกันขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันทุกคนรีวิวหน่อยเว้ยชอบไม่ชอบ อันนี้เพิ่งแค่เริ่มต้นคนดูอันนี้เพิ่งเริ่มต้นเว้ยวิจะ400ไลค์แล้วนะคนดูใครยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะ